สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ฝนตกอีกแล้ว เบิ่งมันยายน้อยจะเหลือบ่นี่ เบิ่งแหน่น้ำไหลเหลือไหลเลื่องเลยพี่น้อง <laughs> ตายแล้ว จะเหลืออะไรให้ยายน้อยไหมคะเนี่ย เนี่ย มันก็เริ่มก้าน เริ่มเหิมอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า สงสัยจะได้รื้อเป็นการใหญ่ซะแล้วมั้งนี่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ร่องมันน้ำโหงแล้ว เฮ็ดจั่งใดดีจ้ะนี่ ยายน้อยกลัวจังเลย กลัวไม่พอ ย่านบ่พอเพิ่น ฝนตกคราวเดียวน้ำขังน้ำท่วมแล้วจ้าเพื่อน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  บริเวณนี้ เบิ่งแหน่ จั่งใดดีพี่น้อง ทำยังไงดีคะ จะแก้ไขยังไง มีวิธีเดียวคือขุดจ้า เดี๋ยวก็สิได้ขุดดอกพี่น้องจ้า ให้รอ อ่า พายุลูกนี้ออก ยายน้อยขุดแท้ละ บ่จงดอกจ้า ขืนจงไว้ก็สิบ่ได้หัวค่ะ เบิ่งแหน่ เริ่มเหิมแล้วนะจ๊ะ มันยายน้อยอ่ะ สุกหลายที่แล้วจ้า เหลืองดีจังเลย บริเวณข้างบนนู่นก็ว่าออกไปแล้ว ก็ว่าบ่เหิมแล้วก็ยังเหิมอยู่จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้จัดการให้พายุลูกนี้ออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเรียกคาราวานมาลงเลยจ้า